สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ มาดูข่าวขึ้นฟีดของทางโซฮูค่ะ เป็นข่าวสั้นๆนะ เขาบอกว่าอัปเดตประเด็นนะคะ ตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าของบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยถูกพักงานค่ะ เนื่องจากแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับคุณหยางหยางนะคะ คุณหยางหยางก็เป็นศิลปินที่หล่อเหลามากๆ คนไทยรักเขามากเลยนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับที่หนาแน่นค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือเป็นตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าของโยคุโกนะคะเพื่อนๆก็เมื่อวันที่ 17 กันยายนนะคะที่ผ่านมาของปี 2025 ค่ะ @โยคุโกนะคะได้ออกแถลงการขอโทษนะคะ โดยข้อความก็บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ฝ่ายตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าของโยกุโกนั้นได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมอย่างร้ายแรงในการตอบกลับหลังเวทีค่ะ ก่อนอื่นนั้นเราต้องขอโทษนะคะแอดไปที่หยางหยางที่แสดงแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อแฟนๆทุกคนนะคะที่ได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากการกระทำนะคะของทาง ตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าค่ะเหล่านั้นได้ดำเนินการดังต่อไปนี้นะคะก็ 1 ตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าคนดังกล่าวนั้นถูกพักงานทันทีแล้วก็หลังจากการสอบสวนแล้วจะถูกไล่ออกนะคะนี่คือข้อ 1ข้อ 2 ก็คือทันทีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าของโยกุโกทุกคนต่อไปนี้จะได้รับการฝึกอบรมเป็นพิเศษเพื่อเสริมสร้างมาตรฐานการบริการแล้วก็ป้องกันปัญหาที่คล้ายคลึงกันนะคะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะไม่ให้มีอีกนะคะแล้วก็มีรายงานว่านะคะแฟนคลับรายหนึ่งก็ได้โพสต์ข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการสอบถามฝ่ายบริการลูกค้าว่าทำไมหยางหยางจึงไม่เซ็นรูปนะคะบนบัตรหลังจากซื้อสินค้านี้ตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าตอบกลับไปว่าหยางหยางไม่รักพวกคุณเนี่ยตอบไปอย่างนี้นะคะซึ่งคำตอบนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางจากเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เหนียวแน่นของคุณหยางหยางในประเทศจีนเลยนะคะอันนี้จบเนื้อความข่าวนะคะเป็นข่าวสั้นๆแต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยนะเพื่อนๆว่าจะมีพนักงานนะคะที่ทำงานในฝ่ายแบบเนี้ยที่แบบดูแลลูกค้าบริการลูกค้าจะมาตอบว่าศิลปินไม่รักพวกคุณนะสิเขาถึงไม่เซ็นให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันไม่ถูกต้องอย่างแรงแล้วก็คุณหยางหยางก็คงจะโกรธมากแหละถ้ารู้เรื่องราวข่าวนี้นะคะส่วนแฟนๆแน่นอนว่าโกรธมากๆค่ะก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะคะเพราะว่าชาวเน็ตนะเขาก็ร้องเรียนเข้าไปนะคะก็โอ้โหเต็มไปหมดทั้งอีเมลทั้ง inbox เลยนะคะจนทางด้านของบริษัทเนาะตัวแทนของโยกุโกก็ต้องออกมาทำการกล่าวถึงแถลงการแล้วก็มาตรการที่พวกเขาได้จัดทำนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าแรงอยู่ก็คือ ถูกพักงานก่อนจากนั้นสอบสวนเสร็จก็จะทำการไล่ออกไม่มีทางเลือกอื่นเลยเนาะนั่นก็คือไปสุดที่ไล่ออกเลยนะคะแล้วก็ข้อที่2ก็คือจะมีการจัดอบรมนะคะฝ่ายบริการลูกค้าของโยกุโกทุกคนให้มีมาตรฐานเนาะแล้วก็ทำงานแบบดีกว่านี้เพื่อนๆสมควรแล้วเนาะควรจะเป็นแบบโดนไล่ออกไปเลยนะคะนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตเนาะที่จีนเขาก็มีความเขาเรียกว่ารักษาฐาน ฐานความนิยมนะคะของแฟนๆเอาไว้ เพราะว่าเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกัน แฟนๆของดารา ถ้าดาราได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าได้รับเชิญใช่ไหมเป็นอะไรก็ตามของแบรนด์นั้นนะคะ ทุกคนก็พร้อมที่จะซื้อสินค้าของพวกเขานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นศิลปินนะคะก็จะต้องรักแฟนๆคลับเยอะๆนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวอื่นๆกันต่อค่ะ คิดเห็นเป็นประการใดนะคะสามารถจะมาร่วมพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ